คือเผอิญเนี่ยเพนกวินเนี่ย ไอ้ผลิตชีวรักษ์
อืม
วันนั้นมันมาประชุมที่บ้านผมมันมาหาผมที่บ้าน
อืม
มาคุยสัพเพเหระเรื่อยเปื่อย
อืม
คุยกันเรื่องการบ้านการเมืองอะไรเงี้ย
อืม
คือ น้องๆรุ่นนี้เขาก็ยังมองว่านี่เป็นคล้ายๆบุคคลในตำนานใช่ไหม
อืม
อืมอืม
ติดคุกหนึ่งหนึ่งสองอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมบุคคลในตำนานโอเค
เออมันก็ไปที่บ้านอ่ะ
เออเออ
วันนั้นพอดี ลูกสาวเขาเขาเขาครอบครัวเดียวกันนะครับ
เออ
กับไอ้ ไอ้วันเฉลิมอ่ะ
อ๋อ
เขาโทรมาบอกพ่อไอ้วันเฉลิมถูกอุ้มหายไป พอดีไอ้เพนกวินอยู่ด้วย
อืม
ไอ้เพนกวินก็ยิงขึ้น ขึ้นโซเชียลมีเดียเลย
อืม
คนแรก
อืม
ก็ได้ข่าวคนแรก
อืมอืม
เรื่องมันก็บึ้มเลย
อืมอืมอืม
เนื่องจากว่าไอ้วันเฉลิมมันเป็นเยาวชนไง
อ๋อ
หน้าตาเป็นนักศึกษาด้วย
อืมอืม
ไอ้
คือถ้าคนแก่ๆโดนอุ้มเนี่ยอาจจะไม่ปลุกไม่ได้
มันไม่อินนะ
ที่ผ่านมาที่ผ่านมายังไม่รู้ยังไม่
อ่า
เออมันมีคนอุ้มก่อนหน้านั้นนะแต่ส่วนใหญ่เป็นคนแก่ใช่ไหม
จุดยังไม่ติด อืม อืมอืม
เป็นคนแบบ
เหมือน เสื้อแดงยังยังแบบว่าเพิ่ง
คนรุ่นใหม่ไม่รู้จัก
เออ
เพิ่งผ่านยังเรียกว่าอะไรมันยังไม่ถูกแบบว่า
เออ
ภาพลักษณ์ยังไม่ยังไม่ดีอยู่อ่ะเออ
ใช่ใช่ทุกคนเนี่ย
นี่วันเฉลิมมันเคยทำงานเยาวชนด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น ก็หลายคนเนี่ยพวกทนายแจมปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นรุ่นวันเฉลิมใช่ไหมเขาก็รู้จัก
อืม อืม
เพราะฉะนั้น พอไอ้นี่ยิงลูกขึ้นไปปุ๊บ เขาเรียกว่าเป็นจุด spark ของขบวนการ เรื่องอุ้มหาย
ที่เราเห็นป้ายตามหาคนหายกัน
เอ่อป้าย มันก็ไปโผล่ป้าย
สีเหลืองๆอ่ะ
เออสีเหลืองๆไปต่างจังหวัดไปอะไรเยอะเลย
มีไปยัน เออ
ขบวนการเคลื่อนไหวก็ค่อยๆก่อตัว
อืม